ดีค่ะเพื่อนๆโค้ชเคค่ะ มาดูวันนี้เราทำอะไรกับเด็กรุ่นใหม่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ Alright วันนี้มีเด็กมาใหม่เยอะแยะมากมายค่ะ เราเล่นเกมกับเด็กๆตอนนี้นะคะ นี่ ยังมีอีกสิบคนที่ยังไม่มาทั้งหมดคลาสนี้ประมาณสามสิบห้าคนนะคะ สามสิบห้าคน กำลังร้อนค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มร้อนมากแล้ว การแข่งขันการเล่นกำลัง heat up เหมือนกันมาดูเด็กๆต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ วันนี้มีเด็กสามสิบคน เราก็แบ่งออกเป็นกลุ่มๆนี่แหละกลุ่มหนึ่งประมาณห้าหกคนเนาะ เราก็จะแบ่งออกเป็น station ค่ะ ให้เด็กเข้าไปทดลองทำนี่ station นี้คือ หัดให้ตีเซิร์ฟ นั่น forehand backhand แล้วก็เซิร์ฟไอ้นี่หัดให้เด็ก footwork กลุ่มนั้นเราหัดให้เด็ก เริ่มเล่นเกมหัดเขา หัดนับเกมนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราจะให้เด็กมาเล่นเกมนะคะ นี่ดูซิจะเป็น winner ไหมถ้าตีตีลูกเข้าได้ ไม่มีใครจับได้ก็เป็น winner Good job Meredith นี่แหละค่ะ ส่วนทางโน้นก็เป็นกลุ่มใหญ่กว่า นี่ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวตอนกลางวัน เดี๋ยวอีกหน่อยมาอีกเต็มค่ะ แคมป์นี้มีร้อยร้อยกว่าคนนะคะ นี่เป็น เดือนที่สองค่ะ เดือนแรกคือมิมิถุนาเราทำเสร็จไปแล้ว นี่กรกฎาเพิ่งเริ่มเนาะสองอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ <laughs> Yeah, because we have three middle school a lot and
Isn't North doing tennis?
Yeah, we do.
They're the only ones, right?
No, north and south and then west too. We have three, right? We have three then. เอาละเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะให้เด็กมา อ่า ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าพ่อแม่ทั้งหลายนี้พาลูกๆมา อ่า มาเล่นเทนนิส เราต้องหัดให้เด็กนะคะเพื่อนๆ ไม่เฉพาะว่ากีฬาเฉยๆ เราหัดให้เด็กรู้จัก อ่าเขาเรียกว่าอะไร respect รู้จัก อ่า เคารพรัก ผู้ปกครองนี่แหละค่ะ นี่วิธีละ Good job, guys. Good job. Now you guys can go. Hang on, hang on, hang on. Open the door. Open the door. Slow, slowly. We have we have snow cone for you guys. Good job. See you tomorrow. Everybody good. So good. So good. Get all snow cone. Yeah, very good job. นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพาเด็กๆไป line up กิน snow cone กันไปเลยจ้ะ Carlo, are you okay? Yes.
Safe to say no one's grabbing mine.
นะคะ นี่นี่มาดูกิจกรรมของพวกเรา สนุกสนานเพื่อนๆค่ะ โอเค หลังจากน้องๆ โค้ชทั้งหลายทำงานเหนื่อยแล้วเรามีรางวัลให้ค่ะ รางวัลคือตรงนี้นี่เองมาดูกันค่ะ นี่ snow cone มาแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ย line up โอ้น่าอร่อย อร่อย อร่อยยำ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 อืมเห็นไหมนี่ก็เรียงแถวเข้ามาเลย มารอรับน้ำแข็งใสอู้ You guys have good day? You have fun, right? Yes. How is snow cone? Yum. Yeah. Yeah, yeah. Good. Yes. เห็นไหมคะ Summer summer ที่อเมริกา summer camp เนาะ ที่สำคัญคือเราอยากให้เด็กสนุก แล้วก็ได้กินน้ำแข็งใส พูดถึงสุขภาพเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าข้างนอกมันร้อนมันร้อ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 นมากเลย ยังไงเป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆนี่แหละชีวิตโค้ชอยู่ที่อเมริกา โค้ชเคเกษราค่ะ อ่า ตอนเช้าเสร็จไปแล้วหนึ่งชั่วโมงสำหรับเด็ก ten and under คือเด็กน้อยๆ ตั้งแต่อายุสิบขวบลงมา คือกลุ่มนี้ที่เรารับผิดชอบเต็มที่ว่าอย่างนั้นเถอะ วันนี้มีสามสิบห้าคน ต่อไปค่ะยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้ ต่อไปจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้คือเด็กที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ระดับอ่า middle school กลุ่มนี้มีอยู่เกือบสามสิบคนเหมือนกัน แล้วก็มีโค้ชอยู่แล้ว แต่เราต้องไปทำงานต่อยังไม่เสร็จค่ะ แล้วตามไปต่อเลยนะคะ ชีวิตโค้ชเคค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันเกิดเราด้วยนะ แต่เราต้องทำงานเห็นไหมคะ อยู่ไหนก็ทำงาน มาเลยจ้ะไปต่อกันเลยนะคะ อ่า นี่คือกลุ่มต่อไปที่โค้ชเคต้องไปทำงานนะคะ กลุ่มนี้จะอายุเยอะขึ้น แล้วก็มีโค้ชอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องไปช่วยทั้งวันละค่ะ เพราะทำนี้จะทำงานตั้งแต่แปดโมงไปถึง เอ้ thank you last night are you with me when I do live stream my birthday you see that Thank you so much Edie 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 yeah Edie
I was sc- scrolling through YouTube to watch my friend's videos,
Okay
and then I saw it, and and I saw it said "Happy your birthday" on it, so I
yeah
looked.
Coach K happy birthday Really my birthday today but last night I was celebrate
Happy birthday.
Thank you so much How is your trip
It was really good.
I know when I
Panam Panama City Beach was so beautiful.
which one you go
Inlet, Inlet Beach.
A little bit is in Panama
Yeah,
I went to uh, Panama City too and I went to Walton too Beautiful Doesn't want to come back home yeah I think I gonna go every year yeah yeah
yeah. It was.
Alright, pick all the ball up and then we gonna serve from here. We gonna do only four line now. I want you guys serve three ball. Kick serve and then in that three ball, how many ball you hit in?
When do we have lunch?
I don't know. Are you guys hungry?
I'm hungry. We're eating outside too.
Yeah.
Yeah, that's